สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวสกลพามาวัดเด้อ สาวสกลมาวัดสุทธาราม อยู่เขตฝั่งธนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นี่น่ะเพิ่นมีพระประธานก็คือหลวงพ่อฉิมพี่น้องเอ้ย แล้วกะมีท้าวเวสสุวรรณ องค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่นี่น่ะ เพิ่นอยู่มานานแล้ว แล้วกะช่วงนี้ตามกระแสเนาะ ที่เป็นปีของท้าวเวสสุวรรณ ก็มีคนมามูเตลู มาขอพร มาบนบานศาลกล่าวกับเพิ่นหลายเนาะ อันนี้กะสาวสกลกะเห็นว่ามันอยู่ใกล้เฮือน อยู่เขตฝั่งธน สาวสกลก็เลยอ่ะ ลองมาเบิ่ง แต่ว่าอันดับแรกเฮามากราบพระประธานของวัดก่อน ก็คือหลวงพ่อฉิม มาขอพรกับเพิ่นก่อน มากราบไหว้ขอพรกับเพิ่น แล้วเฮาจั่งไปขอจุดธูปกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ในวัดนี้กะเดินทางมาค่อนข้างสะดวกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไผอยู่ในกรุงเทพฯ อยากมากราบไหว้ขอพรกะมาตาม Google Map เสิร์ชได้เลยว่าวัดสุทธารามเนาะ เพิ่นสิพา Google Map พามาได้เลย แล้วกะอยู่เนี่ยดีอย่างหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เพราะว่ามีการจัดการที่แบบ มีการจัดการที่ค่อนข้างดีพี่น้องเอ๋ย มีจุดจำหน่ายเครื่องไหว้บูชา มีจุดเครื่องไหว้ของขลังแบบเนี้ยพี่น้อง เป็นจุดกระจายกระจายกันไปเนาะ อย่างเฮาเนี่ยก็จะไปกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ เฮากะมีไปซื้อดอกไม้ ไปซื้อธูปเทียน เพิ่นสิจัดไว้เป็นชุดเลย ชุดเล็กประมาณ 50 บาท ชุดใหญ่ 120 สาวสกลกะซื้อชุดใหญ่ เขาก็จะจัดมาให้เลย มีดอกกุหลาบเก้าดอก ธูปเก้าดอก เทียนสองเล่ม แล้วกะน้ำแดงหนึ่งขวดเนาะ เป็นชุดของชุดใหญ่ที่จะมาไหว้ท้าวเวสนะคะ แล้วกะสาวสกลกะมาจุดธูป แล้วกะอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานเว้ากับเพิ่น คุยกับเพิ่นนั่นแหละว่ามื้อนี้มาด้วยจุดประสงค์หยัง ลูกหลานมากราบมาไหว้ มาเยี่ยมเยียนบูชาท่าน ลูกหลานก็เพิ่งเคยมาเทื่อแรกแบบเนี้ย สาวสกลกะอธิษฐาน กะเว้านำเพิ่นเนาะ แล้วกะบอกเพิ่นว่ากะมาขอโชคขอลาภนำเพิ่นนำหั้นละ เพราะว่าตอนนี้กะข้าวยากหมากแพงเนาะ เศรษฐกิจกะบ่ค่อยดี ทุกคนกะอยู่ยาก แบบลำบาก ท้องไส้กะลำบาก อะหยังแบบเนี้ย หาเงินกะค่อนข้างยาก กะขอให้โปรดให้ผานลูกหลานแหน่ สาวสกลกะเว้านำเพิ่นแบบนั้นล่ะ ให้ถืกเลขถืกเบอร์ ให้มีเงินใช้ จับจ่ายใช้สอยเนาะ ให้ได้ปลดหนี้ปลดสิน ไผเบิ่งคลิปนำสาวสกล เห็นเลขเห็นเบอร์นำสาวสกลกะให้ซื้อแล้วกะให้ถืก ให้ปลดหนี้ปลดสิน ให้มีความสุขความสบาย ให้ได้ซื้อแนวอยู่แนวกิน พอได้ใช้ พอได้จับจ่ายแบบนี้นะ สาวสกลกะตั้งจิตอธิษฐานนำเพิ่นอยู่ ให้ซอยลูกซอยหลานแหน่เด้อ สาวสกลกะบอก เว้ากับเพิ่นเนาะ กะขอให้เพิ่นเมตตา <laughs> ขอให้เมตตาสาวสกล และก็ขอให้เมตตา FC ที่เบิ่งคลิปสาวสกลนำเนาะ แล้วสาวสกลกะไหว้เพิ่น อันนี้สาวสกลเอาเงินแบงค์พันไปแปะกระบองเพิ่น ไปแปะเท้าเพิ่นนะ เผื่อเพิ่นสิแบบฮ้องหมู่ฮ้องพวกมาเนาะ <laughs> แล้วกะสาวสกลกะจุดธูปแล้ว อันนี้กะไหว้เพิ่นเสร็จแล้ว คุยกับเพิ่น อธิษฐานกับเพิ่นแล้วก็เลยมาจุดธูปให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งกันเนาะ ต่อไปนี้กะมาเบิ่งนำกันเด้อว่าเป็นเลขตัวใดเนาะ ขอให้พี่น้องกะซอยกันเบิ่ง ไผเห็นตัวใดกะลองคอมเมนต์มา ลองมาเว้ามาคุยนำกันเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง
ตัวแรกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลข 2 เด้อจ้ะ เลขธูปตัวแรก
องค์ท้าวเวสสุวรรณก็ตาม
ตัวที่สอง เป็นเลขหยังฮึพี่น้อง เป็นปริศนาได้นี่ เลข 0 บ่ หรือว่าเลข 3 ตัวที่สามเป็นเลข 5 เด้อพี่น้องเด้อ 235 บ่ หรือว่า 205 อ๋อฮะ เป็นปริศนาเด้อบัดนี้เด้อ แปลเอาเด้อพี่น้อง สาวสกลหามาให้ล่ะ คนอื่นเขาบ่เป็นนะนี่นะ คือมีแต่ธูปสาวสกลนี่นะที่เป็น ฮะ เว้านำเพิ่นอยู่นะว่าให้ออกตรงๆ คือให้เฮาแปลเป็นปริศนาแท้
นี่สาวสกลกะพามาทำบุญละเด้อพี่น้องเด้อ ได้เลขโตดีๆไปฝากพี่น้อง จั่งใดกะอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อ ให้โชคให้หมาน ให้ค้ำให้คูณ สุผู้สุคน ให้เฮงๆหมานๆร่ำรวย เงินเนืองนองทองหลั่งไหลเนาะ แล้วเดี๋ยวเฮาจั่งมาลุ้นกันว่าผลออกมาสิเป็นแนวใด ไป อนุโมทนากับสาวสกลเด้อจ้า สวัสดีจ้า